จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้บรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าเช้าเช้าแม่ปองออกมาสวนค่ะกับพ่อแอดค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ค่ะ ชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ ดอกทอตอนวันตอนเช้านะคะ
ยางอ้อมไปน้ำตกเลยไอ้จังไอ้ที่ยางของมาหาเราผู้ชายมาก
ดอกไม้สวยๆตอนเช้าค่ะ มาซ่อมสวนเนี่ยมื้อเช้ากันค่ะ อ่าพ่อแอด พ่อแอดมาสวนตาเช้าเถอะค่ะมื้อนี้
สวนนอนตื่นนอนตื่นแล้วก็มานี่แหม่โอ้ย่ายย่ายมา มาสวนนี่แหม่ยางมาเบิ่งน้ำ มองสิเปิดน้ำตกนี่แหม่
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
โอ้สาธุสาธุยายสวัสดีแต่เช้ากันก็บุญหลายเฮา สาธุ
<laughs> มาส้มสวนตะเสาค่ะ
เออมาสวนเลยยางมาตื่นออกจากบอนมาเลยยางมานี่ ยางมาเบิ่งสวนแล้วเป็นไง น้ำยาย ยายเราสิมาเก็บบักทั่วของท่านเนาะ เก็บบักทั่วกับยางมาตัวนี้มาส้มบัก แก้วมังกร
มัน <laughs>
ขามป้อมดอกซากลากเลยปีนี่
มันยังมืดอยู่ค่ะ มันบ่ทันมีแสง เพราะว่ามันเช้าอยู่ มันบ่ทันมีแสงตะเว้นหัวกะสิออก <laughs> ยังมืดมืดอยู่ค่ะ มันมันแสงบ่ทันอันนี้เพราะว่า ยายยายปองจะไปเก็บถั่วค่ะ เก็บบักถั่วบักพริกก้อนค่ะ บักเขือก้อนค่ะ ไปเลย
โอ้ยายไปไสยาย สิเก็บบักทั่วบ่
<laughs> สิไปเก็บถั่วเก็บบักเขือค่ะบักบวบ้ค่ะ
โอ คักบัวว่ะเก็บบักทั่ว เก็บบักเขือน้ำบ่ มา
ลงในสาได้ปะที่นี่มื้อนี้
ลงไปพุ่นบ่
จ้า
หวยระวังตกด้วยแหละนั่นนั่นนั่นโดดลงลงลงไปนั่นเอา โอ้ย มาสร้างวิญญาณตกแผลนี่ ตาย มามามา มันสิหัวทิ่มลงน้ำแห้งเลิก
บักพริกเขาก็เป็นดอกค่ะบักพริกเขาก็เป็นดอก พริกเพิ่งจะเป็นดอกค่ะ ตกน้ำเด้อแม่เจ้า
เว้ย
ระวังเด้อ
เก็บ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 บักเขียบ่
แม่น บักอัน ผักโหระพา
โหระพาตัวนี้
จ้า
เอาเก็บเก็บเก็บมันสิสวยไปส่งหลานโรงเรียน เล็กน้อยเขาไปส่งหมวยเล็กไปโรงเรียน
ใส่ใส่ทำไม
อ๋อบักเขียขึ้นไว้งามแท้
มะเขือมะเขือ
เขาเอิ้นบักเขียหยังนี่ยาย
มะเขือ
บักเขียข้างกบ
มะเขือซ้อนแดง
สวนแดง
จ้า
ข้างกบด้วยแหละผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นบักเขียแนวนี้
ข้างกบด้วยใหญ่กว่านี้จ้า
แม่นบ่
จ้า
บักเขียไล่ตัวนี้
แมน
ยี่ห้อสอนแดงบ่ โอ้
ต้นละหน่วยสองหน่วย
เออเก็บเก็บ
ก้นหวานแท้ได้นี่ค่ะ
เอาไปซุปบ่
แมน
โอ้ บักเขียงามปานนี่จังได๋อ้าวบักพริกบักพริกดอกกากซากขึ้นระบาดมันคักบ่
บักพริกเขาก็เป็นดอกค่ะบักพริกเขาก็เป็นดอก
บักพร้าวพ่อใหญ่ก็ติดเบิดล่ะยาย บักพร้าวก็ติด
จ้า จะกินหน่วยอีก
บักเขียบักพริกบักพร้าวสวนแม่ยายปองทาง
อัน นี่คนละพันค่ะกับมูนี่อันนี้คนละพันเลยค่ะ โอ้ไม่ได้ฉีดยามันเป็นแมงเลย
เออนั่นแหละดีแล้วมันยังบ่มีโรคมีภัย กินแมงน้ำแน่ซั่นแหละมันยังแข็งแรง
แจ้งว่าละตาว่ามัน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 แดง
เอ๊ะจะเป็นเห็น ชัดเจนมันยังคุณ คุณ นี่มันได้ทำงานแต่เช้าข้างนอกมือไม่ใช่ปอง ออกจากบ่อนมากก็มาเก็บบักเขียบานเก็บบัก พริก
อันเลิศเบิกบานค่ะ
ส้มสวน ส้มสวนตัวนี้
อันเลิศเบิกบานแต่เช้านะคะ
อ๋อ
ข้างนี้นี่น้อยว่ะตา
นั่นเด้หน่วยไล่งามๆนั่น
ฮะ
นั่นตัวหน้านั่นละ เก็บเอาเบิดเลย ไปให้ลูกให้หลานกินน้ำ
ไปทำบุญ
ลูกให้หลานเด็ก ซุปเด็กกินกับปนกับเจียว เขียวหวานๆกรอบๆ
สีต้มป้นไปวัดเหมือนอื่น เจ้า
นั่น หน่วยงามหน่วยใหญ่ปะเนี้ย อ๋อ
มะเขือค่ะ ที่นี่ไปเก็บบักทั่วตาไปเก็บบักทั่ว
เก็บบักตัวบ่ มาพี่มาพี่
ระวังมือเด้อตา
ดิน ดินตรงใหญ่เป็นดินดาก
พริกหัวก็สีเริ่มเป็นดอก
คู่ตรงใหญ่เป็นดินดากแต่พอมันแต่พอมันติดติดแล้วมันมันนั่นแห้งดินดาก มันอมน้ำอมน้ำ
ไปไปมันสีมืนล่มมันสีมืนล่ม
นี่เด้บักทั่วแม่อากลากอยู่นี่นี่ก็บักทั่วตัวนี้
ขึ้นไป มันสีล่ม
พี่น้ำมัก
จุ๊บจุ๊บ ขอที่ตกขอที่ตกเดี๋ยว
ต้องน้ำมักไว้เลยนี่
มืนมืนมืน เก็บทั่วก่อนค่ะ
นี่โอ้พวกเก็บไว้
อ้ายเปิดน้ำหน่อย <laughs> เปิดน้ำหน่อยใส่คลอง คลองใส่ไก่เล็กๆ
ขอยำเลยไม่ได้บักทั่ว
อ้าวไปกินหยังตาเศร้าแท้นี่
บักทั่วแหม่
<laughs> ทั่วกับผ้าไดล่าง
บ่ล้างมันมันปลอดสารบ่ต้องล้างดอก
โอ้กินเลยบ่เป็นหยัง
แม่น เรื่องหอม
บ่ได้ฉีดหวานฉีดยาใส่ตาน้ำหมักกับน้ำสมควรไหมมันบ่ค่ะ
แม่น
เอาค่อยจะเก็บถั่วตากินไปเลยเจ้าเจ้าก็
หืม
เจ้าก็กินถั่วค่อยจะก็จะเก็บถั่วค่ะ
โอ้ ถั่วงามงาม
เก็บถั่วฝักยาวค่ะ
อ่า
ผลผลิตที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ก็ได้เก็บก็พอได้อยากพอได้กินพอได้กินพอได้ทาน
ผมทั่วกรอบดีป่ะนี่
ไม่ได้ฉีดยาค่ะ
หวานได้ล่ะ
แมน เออ มาไอ้กำนึงล่ะ
มันคือไงเว้ยหึ
นี่ นี่หน่วยใหญ่เหรอ มันสมบูรณ์
บ้ามือบ้ามือเดียวคันบ่เก็บ มันใหญ่ทอปูมือนี่ตัวนี้
โอ้ยงามข้างนี่เพื่อนเอ็ด
ทอปูมือนี่ตัวนี้
อืม บ้านเคยเก็บอ่ะดิ
ว่า
แม่น ทำไม่ใช่เมียดเอา
อ๋อ มันถึงน้ำหมักมันเลยพุ่งเร็วเนาะ
แม่น ว่าหน่วยนี่หน่วยบางใหญ่เลยตา นี่ โอ้โห งามคัก บักทั่วในหน่วยใหญ่ค่ะแถวอ่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้ย
มันบ่มีสารเฮ็ดให้มันแม่งก็บ่เข้า
ปลอดสารค่ะถั่วปลอดสารนะคะ โอ้ย
เก็บเลยยักมือนี่
ฮะ
เริ่มเก็บมายักจักเท่าแล้วนี่
เก็บมือว่านนี่ค่ะ
เริ่มมือว่านนี่บ่
จ้า อู้สวยมากเลย
บาดนี้มีแต่สิเก็บทุกมือทุกมือเลยตัวนี้
แม่นจ้า
อากลากขึ้นจังเสีย โอ้
ขายกำละสิบบาท กำละสิบบาทกำหนึ่งกะ
กำหนึ่งอีกหน่วย
หกหน่วย หกหน่วยเจ็ดหน่วยค่ะ
คือบ่ให้เขาเลยสิบหน่วย ต่อสิบบาทให้มันถึงหน่วยละบาทโลด ให้ไปเลยสิบหน่วยให้ผู้ ลูกหลานเขาได้กิน
นี่พ่อจะว่ามันหยังนี่ ดอก
ไม่ยังล่ะ กล้ายังไว้นี่
ก้า ดอกทานตะวัน
ป้าโทษของท่านนั่นคือติดไว้กล้าได้ได้จะกล้าได้ยักมือเลยนี่
เออ อาทิตย์กว่า
อ่ามึง
มาพี่อีกตา
ก็ที่กลัว
นะงามค่ะกว่า
ป้าโทษป้าโทษ
แต่หน่วยยาวๆ มันก็รับเป็นหน่วยหน่อยปากๆเลย
โอ้
มาต้นหอม ต้นหอมค่ะมี
เอ้ย ดึงมันออกมาเนี่ยมันมันหกดึงมันออกมามันมันงามเกินมันไป
ปลูกชื่อว่า
มั่วกับบัก ทั่ว กับ
หญ้า
ต้นยางดอกงามๆนี่
กะเพรา
กะเพราแดงคือนี่บอกเขาบ่เอิ้นกะเพราแดง
แม่นกะเพราแดงค่ะ
โอ้ที่เขาเว้าข่าวอันว่าเอาขายเอาไปต้มใส่น้ำร้อนน่ะ
แม่นเป็นยา
แก้โควิดนั่นน่ะ
อ่าเป็นยาที่กันกะเพราแดง
เขาว่ากะเพราแดงกับกับข่า กับบักนาวบักหูนี่ต้มใส่น้ำร้อนกินยามมื้อเช้านี่สุดสุดยอดเลย โคโควิดนี่บ่มาใกล้ได้เลยเขาว่าซั่น พ่อใหญ่ต้มกินคู่มื้อ เอาเก็บไปใกล้เบิดเอาไปใกล้พ่อไปมันสวยไปส่งหลานโรงเรียนเด้
อ้าว ยังงงเหรอ
เก็บ จักแบกบักใหญ่ๆโลด
แล้ว แล้วค่อยก็จะเก็บบวบ
บวบก็มีบ่
อ่ะ
พูนหน่วยหนึ่ง พี่ทั้งหัวพี่
โอ้ยมีสูงกว่าบ่ถึง
นั่น
<laughs>
วางบักทั่วไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บหมูมันตำก่อน
โอ้
ผลผลิตค่ะ
บักทั่วกับบักหลายเลยบัก บักบวบ บักบวบหวานตัวนี้บักบวบน้อยตัวนี้
บัวหอม
เขาเอิ้นบักบวบกระป๋องบ่
แม่น บัวหอม ว้าว
นี่นี่เอาเลยนี่เอาเลยหน่วยใหญ่ๆนี่
โอ้ยพอถึง นี่
โอ้ บักบวบบักทั่ว ไม่ไง
นี่นิดหนึ่ง
บองนี่เก็บสูแนวตัวนี้ยังมือเศร้า เอาสูแนวเลยตัวนี้ เอาบักบวบบักทั่ว
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ
ปะโทปะโท
เศรษฐกิจพอเพียง มาเลย
ไปแล้วบ่ยาย ว้าย หาได้แม่ล่ะเนี่ย โอ้
เจ้า
ว้ายไปกระโดดดงดงไป มันสิสวยโรงเรียนวะเก็บ
เจ้าระวังเจ้าอย่าเหยียบบักทั่วข่อยเด้อ
เออบ่เหยียบดอก
เหยียบบักทั่วข่อยเด้อพ่อใหญ่แอด
ปะโทปะโท ได้ทั้งบักทั่วได้ทั้งบวบได้ทั้งบักเขีย ปะโท
เห็นไหมมันเป็นเพียตา
เออให้มันเป็นเพียน้อยๆเดี๋ยวสิมาไข่
เพีย เก็บบัก
สิน้ำสมคุ้มไม่ให้
เก็บบักแฟ่ก่อน
บักแฟงก็มีบ่
อ่า
อ๋อ
ปฏิลงไม่ได้คว้างเลยแบบนี้
อ่านี่
เอาเจ้าลงแล้วข่อยได้
เบิ่งกันนะให้เบิ่งกันเนี่ย
เห็นว่าบอก
เขาโคตรตัวนี้
ข้าวโพดออกฝักแล้วค่ะ
แม่มกว่าจะเขาโคตรก็ได้กิน
จักน้อยก็สิได้เก็บต้ม
หมวยเล็กแล้วก็ไอ้โกะก็ไอ้ยก
ไม่เจ้าต้องไปพายข่อยทางคุณข่อยจะไปเก็บทาง
หมวยเล็กก็ไอ้เก๋ไอ้โกะ เขาสิได้กินบักโตนบักฟักบักแฟงบักทั่วบัก
โอ้ย
ข้าวโพด
อันนี้บักทั่วทางนี้ก็มี มันสิแก่
โอ้มามามาเก็บ
เหยียบบักทั่วข่อยได้ลงได้เจ้าเอาเอา
เอาเอาเก็บมาบ้านนี่
อืม นี่นี่มันคือแก
ผมปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่าเคยเอาเอาแววแนวเอาแนว
เอาเทแนวเนาะ
เออมันจะหมดไปไปซื้อเขา
อย่าตกน้ำเด้อ
โอ้
เอาด้วยนี่ เอาด้วยนี่ดอกคือสีพันแก
เออหน่วยไป แกงใส่ไก่ตะไก่ บักฟักบักแฟงบักแตงบักทั่วเขาโคตร โอ้
เดี๋ยวค่อยจะตกน้ำ ไปเลยตาเดี๋ยวว่าขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ตา ว้าย โอ้ย
โอ้
<laughs> ล้างกันนะ
ล่างใส่ข้องใส่ไก่เนี่ย
อืมไม่ยังดอก ล้างเพราะมันบ่คายมือ
บักทั่วยังยังเก็บเอาเบิดเบิดแหน่บักทั่วหมูมัน หน่วยใหญ่ๆเสียดายเอาไปให้เติมให้หมูเพิ่นกินคักๆ
ค่ะ ผลผลิตค่ะ บักบวบกับน้อยบ่งามดอกก็เป็นแมงเพราะว่าบ่ได้ฉีดยามัน
เออคำนี้กับบุญมหาศาลเลยล่ะยาย เอาลงไป
ค่ะ
ลงน้ำมัน
อู้ตะเวนกำลังขึ้นเนี่ยมือเช้า นะคะ พี่ลูกพี่หยังต้องมองอยู่นั่น สมางามแท้ อยู่หมองตะเวนเลยพะแอด เอาใส่นะมาตา
นี่เฮ็ดไปทาแล้วมึง
โอ้
คนตะกอนเด้อจึงเอาไป
อันนี้บอกค่ะ
หดไปสีดเออ น้ำมักให้ไปทาเลย
มีบ่สีดบักทั่ว
แม่นเอาไปสีดบักทั่วสีดใส่ทุกแนวนั่นแหละ โคตรก็เคยใส่เบิดเลย
โอ้
หมาก็หดไปตาม เบี้ยจ้างของใครเลยนี่
จ้า ค่ะอันนี้คือความพอใจผลผลิตที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะดีใจหลายค่ะ เห็นบ่ค่ะ
โอ้ยทีนี้ไปส่งหลานโรงเรียนเลยเด้อ
เจ้าไปส่งหลานบ่ตา
แม่น
ส่งหมวยเล็ก
ส่งมวยเลยไปโรงเรียน
จ้าไปเลยค่ะ ค่อยก็จะชมสวนต่อ ค่ะ ผลงานที่ทำไว้นะคะ ภูมิใจค่ะ บักทั่ว ค่ะ ได้ประโยชน์สองสามอย่างห้างใต้ก็เป็นต้นหอมแล้วค่ะ บ่ปล่อยให้ที่ว่างเลยไม่ใช่ปอง ต้นหอม บักทั่ว ค่ะ ภูมิใจค่ะ หุ่นขึ้นสูงสุดหอดยอด ที่เอาตาคายเห็ดข่างไว้ ค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมค่ะที่ปลูกใส่กระถางไว้ ที่แม่ปองลงคลิปแรกๆ <laughs> ที่ลงคลิปต้นหอมไว้ตอนนั้นเนาะค่ะ ลงคลิปปลูกต้นหอมใส่กระถาง อันนี้ก็คือได้ผลแล้วเพราะว่าก็เก็บกินชูมือค่ะ ค่ะที่แม่ปองลงคลิปแรก ปลูกต้นหอมใส่กระถางนะคะ ผลงานค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตะไคร้ก็งามงามเพราะว่าเพิ่นได้กินน้ำมันอยู่ใกล้น้ำ ค่ะตะเว้นยามมื้อเช้า กำลังขึ้นสวยงามมากค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะที่สวนแม่ปองนะคะ อ่า สระน้ำค่ะ ค่ะ ส้มสวนผักค่ะ ต้นกล้วยก็งามงามค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าที่สวนแม่ปองค่ะ พ่อแอดค่ะ อันนี้คือความพอใจนะคะภูมิใจค่ะ ที่ ผลงานที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ ถั่วฝักยาว สวยๆ ค่ะ นี่ค่ะ พอได้อยู่พอได้กินค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง พอมีพออยู่พอกินพอใช้ค่ะ เดี๋ยวข้าวโพดออก ฝักก่อนยังสีมาไทยทำให้เบิ่งอีกเทีหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ปลอดสารเด้อค่ะ ปลอดสารค่ะ เพราะว่าใส่แต่ปุ๋ยหมักแล้วก็ แล้วก็น้ำส้มควันไม้แล้วก็น้ำหมักพ่อแอดนะคะ ค่ะ ปลอดสารค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมะดารักแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ